ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่เราเคยนำเสนอไปนะคะ คุณผู้ชมกรณีน้องๆ สมาชิกวีลแชร์แดนซ์ที่คว้าแชมป์ Thailand Got Talent ช่อง 3 ของเรานี่แหละค่ะ แล้วเงินรางวัลเนี่ย10 ล้าน ตอนนั้นมีปัญหากันเรื่องของการแบ่งเงินใช่ไหมคะ เงินรางวัลเนี่ยล่าสุดผลออกมาแล้วเรื่องของการตรวจสอบนะคะพลโทโกศลประทุมชาติที่ปรึกษารัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการท่านบอกว่าที่บอกว่าการแบ่งเงินเนี่ยมีคนตั้งข้อสังเกตว่าทุจริตหรือเปล่าตั้ง 10 ล้าน ผลการตรวจสอบเบื้องต้นไม่พบการทุจริตนะคะ
ครับท่านบอกว่าการรับมอบรางวัลดังกล่าวเนี่ยเป็นการรับผ่านมูลนิธิสากลเพื่อคนพิการ คือถ้าแบ่งให้น้องๆ 8 คนจะได้รับเงินเพียง 6 ล้านบาท เพราะว่าต้องเสียภาษีถึง 40% แต่พอรับในนามมูลนิธิเนี่ยได้เงินครบเกือบ 10 ล้านบาทเต็มเสียภาษีแค่เล็กน้อยเหลือ 9 ล้านกว่าบาท ก็เลยนำส่วนนี้ไปฝากธนาคารออมสินนำดอกผลเนี่ยมาพัฒนาการศึกษาแล้วก็อาชีพนักเรียนที่พิการส่วนนักเรียนที่ร่วมประกวด 8 รายก็ได้รับเงินส่วนแบ่งแน่นอน ส่วนที่เหลือต้องแบ่งให้ทีมงานและก็น้องๆที่อยู่ในโรงเรียน เพราะว่ามูลนิธิรับผิดชอบนำเด็กไปร่วมแข่งขันรายการดังกล่าว 10 ล้านไม่ได้หายไปไหนยังคงอยู่ในธนาคารและก็ถูกนำไปพัฒนานะครับ ซึ่งเด็กนักเรียนได้รับอานิสงส์จากกองทุนทุกปี ช่วง 5 ปีแรกเนี่ยกองทุนจะได้รับดอกเบี้ยปีละกว่า 200,000 บาท รวมเป็นเงินอีกกว่า 1 ล้านบาท หลังจากนั้นก็จะมีเงินเข้ากองทุนปีละ 1 ล้านบาท เพื่อเป็นกองทุนสวัสดิการโรงเรียนและก็นักเรียนที่ช่วยกันดูแลต่อไป นี่เป็นคำชี้แจงว่าเงินถูกบริหารจัดการยังไง
ค่ะ เรื่อง